หลังจากที่คลิปก่อนหน้าเราได้รีวิว Ducati Panigale V4 S ในงาน Ducati Track Day 2024 ไปแล้ว และใน session สุดท้ายของวันผมได้มีโอกาสขี่ Monster SP ซึ่งจะขอมารีวิวเพิ่มเติมในคลิปนี้กันครับ และปิดท้าย session วันสุดท้ายนะครับด้วย Ducati Monster SP ซึ่งต้องบอกว่าโหขี่สนุกขี่ดีมากๆครับ จนตอนนี้ผมตะคริวกินแขนไปเรียบร้อยแล้วนะ คือท่านั่งของเขาอะครับสำหรับส่วนตัวผมเองนะ ผมมองว่า เหมือนจะกำลังดีแต่ว่าพอขี่ใน track อะผมอยากให้เบาะมันสูงกว่านี้อีกหน่อยเพราะว่าพอเบาะมันดูต่ำใช่ไหมครับ แล้วเวลาเราหมอบหรือเวลาเราแทงศอกเข้าโค้งอะไรพวกเนี้ย คือช่วงเข่าเวลาก้มกับแขนอ่ะมันจะดูติดกันมากไปหน่อยนะอันนี้คือจุดสังเกตนะครับผมรู้สึกว่าเบาะกับพักเท้าอ่ะมันเตี้ยไปนิดนึงนะอ่ะแต่นอกจากนั้นอ่ะ คือมันเป็นรถที่ขี่ดีมากๆเลยครับเบาพลิกง่ายแล้วก็ขนาดช่วง body นะครับถือว่าสั้น คือบอกตรงเลี้ยวง่ายกว่า Panigale แบบคนละเรื่องเลยขี่ง่ายมาก แล้วก็ เรื่องของเครื่องยนต์นะครับที่เป็นแบบ 2 สูบเนี่ยโอเคก็ต้องยอมรับว่ามันจะมี vibration ที่มากกว่าในส่วนของตัว Panigale อยู่แล้วครับแต่ว่าเรื่อง torque เนี่ยผมรู้สึกว่าผมสามารถเล่นรอบได้ตึงมือมากกว่านะแล้วก็จังหวะที่ ช่วงเข้า red line นะครับที่ไฟ shift light กะพริบอะไรพวกเนี้ยคือแรงบิดก็ถือว่ามีดึงหงายเหมือนกันนะก็เป็นว่าขี่ใน track สำหรับคนที่แบบไม่ได้บ้าพลังตึงมือมากอะสำหรับผมผมว่า Monster SP เนี่ยถือว่าเป็นรถที่ขี่ดีมากๆเลยครับ เพราะว่าเขามีการอัปเกรดจากตัว Monster 936 ทั่วไปนะ อย่างเนี้ยเขาก็จะมีแบบกันสะบัดติดตั้งมาให้ด้วย โช้คหลังอะไรพวกเนี้ยก็จะเป็นของ Öhlins แล้ว แต่ว่ามันต้องปรับแบบ manual นะโช้คหลังเนี่ย ซึ่งจากการ setting เดิมๆของทาง Ducati โรงงานมานะครับ ผมรู้สึกว่าค่อนข้างแข็งเลยแล้ว เวลาเราเข้าโค้งเร็วๆเนี่ยมัน firm ดีมากนะสำหรับตัว Monster SP ผมรู้สึกว่าเป็นรถที่ขี่สนุกอะต้องบอกอย่างนี้ดีกว่า เพียงแต่ผมอาจจะติดในเรื่องของท่านั่งสักนิดนึงแต่คิดว่ามันน่าจะแบบปรับได้นะสำหรับลูกค้าที่ชอบนะครับ อาจจะแบบลองดูยกใน step ของตัวพักเท้าเกียร์โยงหรืออะไรเงี้ยแล้วก็เบาะให้มันขึ้นมาอีกหน่อยเนี่ยเวลาเราขี่เหน็บศอก แทงศอกอะไรพวกนี้นะครับหรือเวลาหนีบถังอะไรพวกเนี้ยมันจะได้ไม่ติดช่วงเข่าเกินไปเอาเป็นว่าโดยภาพรวมกับการขี่ใน session สุดท้ายสำหรับ Monster SP เนี่ยผมรู้สึกว่านี่แหละ <laughs> เป็นทางของผมนะครับคือรถที่มีน้ำหนักเบาคล่องตัวพลิกง่ายนะครับแล้วก็ไม่ แรงจนเกินไป พอไม่แรงจนเกินไปเนี่ยเราสามารถขี่ได้เต็ม session แบบไม่เหนื่อยเลยเนี่ยผมลงมาเสร็จผมสามารถพูดต่อได้เลย ถ้าเป็น Panigale V4 นี่คือแบบหอบหอบในหมวกเลยครับมันเหนื่อยมากจริงๆเพราะว่ารถแรงเราต้องสู้กับพละกำลังรถค่อนข้างเยอะนะครับ เอาเป็นว่า ก็อยากให้เพื่อนๆ ลองดูนะถ้ามีโอกาสนะครับสำหรับลูกค้าทาง Ducati นะครับ ก็อยากให้ลองมาจอยกิจกรรม Ducati Track Day ครับถือว่าขี่ได้สำหรับผมนะหนำใจแล้วก็สนุกดีมากๆเลยครับ ก็ต้องขอบคุณทาง Ducati Thailand ในครั้งนี้ด้วยครับ ในคลิปนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณทาง Ducati Thailand นะที่ให้โอกาสทาง MotoRival เราครับได้มาขี่กิจกรรม Ducati Track Day 2024 ในครั้งนี้ครับต้องขอบคุณมากๆ คือขี่ได้สนุกแล้วก็หนำใจมากจริงๆครับเอาเป็นว่าก็ฝากคุณผู้ชมทุกคนติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ให้พวกเราด้วยวันนี้ผมพลขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ